เรื่องอะไรนั้นไปชมเลยครับ
ขนาดนี้เลยเหรอ
เด็กจี้วันนี้ขอเสนอมาอย่างกลางเลยตาเซฟ นี่มาอย่างวางหน้าโมโหไม่ธรรมดาทั้งคู่คือเบื้องหลังลึกๆเนี่ยเขาไม่ค่อยถูกกันครับคู่นี้
น้องเซฟรายงานตัวครับ
หลบเลยสงสัยงานนี้จะมีเรื่อง หวัดดีทั้งคู่เลยทั้งคู่เนี่ยเขาถือสนิทโทรมาหาผมว่างี้ครับ
พี่จิ้มหนูอยากเที่ยววัด
มาโปรดจะเที่ยววัดแล้วตาเซฟก็บอกว่า
อยากเที่ยวพิพิธภัณฑ์
แล้วไม่อยากเหมือนกันละวะ
แล้วน้องเซฟขอเที่ยววัดกับโปรดหน่อยได้เปล่าครับ
เกิดอยากจะเหมือนกันขึ้นมาเชียวไม่ทันแล้วทันหามาพร้อมกันทั้งสองนั่นแหละพิพิธภัณฑ์อยู่ในวัดวัดมีพิพิธภัณฑ์เจ๋งไม่เล่าเด็กจี้จะธรรมดาได้ไง
น้องเซฟน้องเซฟจะตามโปรดไปแต่น้องเซฟขอนำหน้าโปรด
งงเลยตกลงนายจะตามหรือนายจะนำตะเฟฟและโปรดจะอยู่ตรงไหนดีแล้วเนี่ยไปด้วยกันนี่แหละ แต่นิดนึงนะพิพิธภัณฑ์เนี่ยเขาว่าน่ากลัวเสียดสยองอ่ะ
ทำไมอ่ะทำไมอ่ะ
อยู่ในวัดอะเซฟเกี่ยวกับคนตายแล้วแบบชนิดที่คนเป็นไม่เกี่ยวอ่ะ
น้องเจ๊เคยดูพิพิธภัณฑ์มันไม่เห็นน่ากลัวสักสักพิพิธภัณฑ์หนึ่งเลย แต่ทำไมมันน่ากลัวขนาดนี้พิพิธภัณฑ์อันเนี้ยน้องเจ๊เคยเห็นแต่พิพิธภัณฑ์ไม่น่ากลัว
แต่ฉันน่ะกลัวกลัวจะฟังนายไม่รู้เรื่องมากกว่าเฮ้ยแต่ถ้าเป็นพิพิธภัณฑ์ธรรมดาฉันไม่หามาให้นายหรอกว่าแต่นายจะไหวหรือวะจะกลัวซะละสิ
ไม่กลัว
เออ
ไม่กลัว
เดี๋ยวก็รู้กลัวเหลือเกินว่าจะร้องไห้ตั้งแต่เห็นป้ายพิพิธภัณฑ์นะสิ
ไอ้ปูดร้องเนี่ยดู ไอ้ปูดร้องเนี่ยดู
นั่นถึงก็ดูถูกเพื่อนเอาละวะร้องไม่ร้องเดี๋ยวก็รู้เพราะที่ผมหามาได้เนี่ยคือพิพิธภัณฑ์ศพบอกตรงๆนะยังไม่ได้ทำเซอร์เวย์อะไรเลยดูพร้อมๆกันนี่แหละ ถึงกับกอดกันครับทำเป็นหนิดหนมเปล่าจริงๆแล้วกลัวไม่อยากห่างเพื่อนใช่ไหมเล่า
รู้สึกสดชื่นแข็งแรงรู้สึกสดชื่นแข็งแรง
เปล่าวะเซฟ ถึงแล้วนี่ส่วนแรกของพิพิธภัณฑ์ สงสัยกันใช่ไหมล่ะว่าส่วนไหนคือส่วนแสดงของพิพิธภัณฑ์ศพแห่งนี้ นี่ครับเป็นพันเป็นหมื่นห่อห่อละหนึ่งคนนะครับกระดูกคนตายครับ จัดแสดงอยู่ณที่แห่งนี้ถูกจัดมารวมกันโดยไม่ได้นัดหมายกลายเป็นส่วนแรกของพิพิธภัณฑ์ศพ อันนี้ศพแบบ basic นะข้างในแบบ advance มากกว่านี้ไหมวะ นั่นกราบพระเอาฤกษ์เอาชัยก่อนใช่ไหมล่ะอธิษฐานเลยขออย่าให้โดนผีหลอกน่ากลัวนะเนี่ย
น้องเซฟไม่อธิษฐานให้น้องเซฟไม่กลัวเพราะน้องเซฟไม่มีความกลัวอยู่ในตัวเอง
โอ้โหแม่เจ๋งว่ะปากดีก็ลองดูงั้นเข้าไปดูใกล้ๆสิ เป็นแผงเป็นพันเป็นหมื่นเลยไหม ดูสักใกล้รู้ไหมเนี่ยว่าคนตายทั้งนั้น แล้วนี่รายชื่อคนตายมีตัวตนหมดทุกห่อนะครับแล้วพอรู้ว่าเป็นชื่อคนตายตาเซฟเขาก็อ่านเลย
แอโบทา โพธา
จะอ่านทำไมให้ติดหูติดตาแล้วอย่าไปจำลืมมันไปเลยโอ้ยคนตายทั้งนั้นเลยโอ้โหตะโปดจะทำไมแค่อ่านชื่อคนตายอ่ะ
แต่เขามารอ แต่เขามารอ
ว้าจริงซะด้วยไปเรียกชื่อเขาขนาดนั้นเขาอาจจะมานะ
เขาตายไปแล้วแต่เขาก็